เฮ้ยเขานี่เขาเหมือนผู้ชายมากนะผมจะบอกให้นะ
ตัวสูงด้วยตัวใหญ่
เออชอบเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
ชอบตรงตรงชอบตรงตรงครับ
นี่
นี่ไงนี่ไง
ถามจริงนะมีผู้ชายมาจีบบ้างไหมมีผู้ชายมา
ก็
เคยหวั่นไหวไหมไม่ใช่มึง
ชอบชอบตรงนุ๊กพยายามจะตอบ
ไอ้น้อง
ไม่ไม่ไม่คือ
คุยกับเขารุ่นอยากรู้
ตั้งแต่นุ๊กออกมาเพลงลงแล้วนุ๊กไม่ได้พูดเลย
อ่ามีผู้ชายมาจีบบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะ
เราก็อย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เรื่อยเลย มีมีใจสั่นบ้างไหมเจอผู้ชาย
ไม่เท่าไหร่
ไม่ชอบเลยเหรอไม่ชอบเลยรอรอมีผู้ชายในสเปคไหมเคยไหม
ยังไม่เคยมีผ่านมา
ยังไม่เคยมีผ่านมาเว้ยยังไม่เคยมีผ่านมาเว้ย
ต้องถาม
นี่นี่ดูน้องไอ้ถามดิ
ต้องถามว่าถ้าเกิดผู้หญิงที่สูงอายุว่าติดไหม
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะมึงกระแดะพูดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เพื่อนมิลิมา
ไอ้เพื่อนมิลิมา
เพื่อนเพื่อนวัยเดียวกัน
ตอบพี่เขาก่อนหญิงสูงอายุมีดอกไม้ดอกใหญ่ๆอยู่บนหัว
มีดอก
แต่งตัวจัดจัดเออ
ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แบบว่าไม่ได้
ระหว่างหญิงเนี่ยระหว่างหญิงสูงอายุนะหญิงสูงอายุกับชายสูงอายุ
โอ้หนักทั้งสองเลยนะ
อันนี้หนักกว่า
ผู้ชายเขาไม่มองอยู่แล้วดำกับขาวลูกชอบแบบไหนผู้หญิง
ดำได้ไหมครับ
นี่
แม่มันทรงนี้
แล้วนุกนุกมักนุกอ่ะแล้วนุกล่ะ
นุกละนุก
ครับเอานุ๊กชอบแบบนี้ครับเอานุ๊กชอบแบบนี้ครับ
อ่ะ งงอ่ะไป
ได้ได้
ไอ้นี่เลิก
ชอบแบบนี้ครับ ทำไมทำไมแสดงออกชัดเจนจังเลยบ้าจริงเชียวไม่ได้แล้วก็เออ
เอารักกันรักกัน
เออรักกัน
ก็กอดสิรักกันก็กอดสิ
รักกันครับรักกัน
มึงนี่
ดูสงครามเพลงเงินล้าน